ตายมันตาย
มีตัวมาซ้อนมัน โอเคมันไม่มาแล้วมีตัวเดียวมันตัวเดียว ได้ไหม
ได้ได้
ผมเชื่อไม่ได้นะ
ได้ได้
ตัว
มาหน่อยตายตายเวอร์เวอร์
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป คิดว่าจะไปผิดอยู่คิดว่าไปฟิกเกอร์อยู่
เวอร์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 
โอเคตัว
ตาย ฮะ
ตัวค่อยๆนะมันเรียนติ
ไหวไหวหมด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 ดูหน่อย แม่จ๋าพ่อจ๋า
ไอฮายามา ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
สีเหลืองสตาร์แรงซากปลักหักพัง
เฮ้ยคิกซี่ฟิกคิกซี่ฟิกแล้ว
หลับยัง ตายตาย
ล้างล้างล้างสวยสวยสวยไวไวหมดไปหมดค่อยๆนะ
ตาย
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
นาทีแรงก็เอาจริงเหมือนเดิม
อะไรไม่มีคนเล่น skin ก็เยอะนะเยอะครับเราจะเล่น skin ทำไมล่ะถูกปะล่ะ เคลียร์คลิปให้หน่อยตัวนึง
เคลียร์แล้ว
เออไม่สองไง เออไม่ได้ปล่อยที่ตายเลย มันช้าไปนิดนึง
เคลียร์แล้วพี่ไม่สองอ่ะ
ใช่มันช้าไป พี่ออกเฟรมมั้ง เมื่อกี้ถ้า
จบบนจบบน
สองก่อนน่าจะตายเลยพี่รอสตาร์บัตตีไม่ทันไง มาเอาเฟิร์สคุ้มว่ะ มันเสียเว็บกี่ตัววะสอง
ใช่ จบบนนะ
วิกไปแล้วด้วย วิตายแล้วเนี่ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ตายละ ไปรบได้นะ
ถ้าจีบมาถ้าจีบมา
รบได้รบได้มันไม่ตาย
ต่อต่อละ
พี่ไหวพี่ไหวถ้าจีอะ
รออยู่ไม่มีสกิล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ตายไม่ตายไม่ตายชิวชิวชิว พี่ยืนเทกับมันได้เป็นวันอะ ถ้ามันไม่หนีเข้าป้อมอะยังไงพี่ก็ไม่ตาย
ปล่อยเวฟว่ะไอ้เมดมันขึ้นมาเมดมันขึ้นมา
เราได้มังกรฟรีนะเว้ย
จะตีมังกรเลย เพราะมันสามตัวนะพี่
พี่เล่น
อืม
แต่ตัวชนะทางทำไมล่ะพี่ดับก่อนครับน้อง
เอ้ย ปล่อยเลยปล่อยเลยตรงเนี้ยสามตัวสามตัวปล่อยเลย เอาจีก่อน สวยพยายาม วิ่งโหจะตายหมดเลย
หมายถึงเรา
เออมาถึงเราจะตายหมดเลย อย่าพลาดว่ะ นี่จะทำไปกินถ้ากูไม่เล่นนี่ก็ อาจจะแบบไม่ได้ทำให้ป่าตายด้วยโทษเลย
อดีตเป็นเพียงความฝัน
หมุนหมุนเหรอเอาดีๆหมุนเหรอคนดูหมุนป่ะครับคนอื่น
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
คนอื่นเม้นหน่อยครับว่าหมุนหรือปกติ มันขึ้นมาแล้วนะพี่เดี๋ยวก่อนอะ
ดูแล้ว ตีเอาตังค์อะดิ น่าจะรับ2-1ไหวมั้ง
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
มาเล่นได้นะไหว
ช่วยได้แค่นี้ว่ะ
ไม่เป็นไร
แม่งแบบ เนี่ยอย่าบอกนะ skill เคคีหมดแล้ว
โตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
โคตรเหลือง
ไม่ใช่
โอ้ไม่น่าไปเลย ไม่น่าเอาไปซูมคนหมดอ่ะน่าแบบเอาไว้ซูมคลิปด้วยนะ
ไม่มีวิก
ข้างบนระวังป่าขึ้นนะ ไอ้สามคนล่างน่าจะขึ้นกลางไปละ
เอาไม่ลงเอาไม่ลง
ลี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  ลีนะลีนะไม่อยู่นะ
เนี่ยต้องปั๊มอีกรอบอะไม่รู้ว่ามัน
ปั๊มได้ปั๊มได้ถ้าอยากปั๊มมันอย่างมากก็สองตัวตรงนู้นอ่ะ
รู้ว่าความตายเป็นยังไง และก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
ปั๊มใช่ไหม
โอเคโดนปั๊ม
มันขึ้นได้หมดเลยนะมันขึ้นได้หมดแล้วขึ้นได้หมดแล้ว
หาแล้วอันเนี้ยโอ้โหมันยังไม่ติดด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนพี่จีมัน skill ให้มันเห็นมั้งก็เลยอัดเลย
ไหวไหวไหวอ่ะฝากด้วยตายหมดละ หรือเปล่าเอาดีๆ
โอ้โหสักตัวไม่ถึงอะดิ
ตายละตายละ โอ้ยเหี้ยแม่งดูดเลือดแรงซะด้วย
พี่อยู่นู่นโอเคฮายานู่นข้างบนน่าจะได้นะอย่างมากก็ตาจีแต่มันไม่กันหรอกเราตีเองเดี๋ยวตีเอง
ไม่ได้พี่ไม่น่าตีว่ะ
เรื่องบนเดี๋ยวสีกล่อง
กูหาการตีธรรมดาตีป้อม
ไม่ใช่รอของรอของอีกนิดนึง
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ค่อยๆค่อยๆตามกันไปก่อนตอนนี้
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ตอนนี้มันเป็นชุดๆอะ damage เบิร์มันก็มีแค่พี่กับคีร่าต้องรอของ ข้างบนน่าจะคิวก่อนกับทาจิ
แตกแตกแตก ก่อนอยู่ล่าง
โอเคมาสลับตีเคลียร์เลยเดี๋ยวผมมูฟไปละ
ล่างมันเล่นลึกจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าล่างตายแล้วนะ
เล่นลึกมาก มันตายมันตาย
มีตัวมาซ้อนมัน โอเคมันไม่มาแล้วมีตัวเดียวมีตัวเดียว ได้ไหม
ได้ได้
ผมช่วยไม่ได้นะ
ได้ได้
สวยสวยสวย
อือฮึ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
วิ่งโอ้โห
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
น่าสูพิกซี่ว่ะกูตายนะโอ้กูตายด้วยโอ้โห ไอ้สูน้องเองไม่สูคิงซี่อ่ะ มันลงไปหาแล้วพี่ระวังด้วย ทำให้ผมแย่จัดใช่ใช่ ค่อยๆหาของไปก็ได้เนาะ
ไหวในเกมมันตบหมดมั้ง
ใช่
แต่ไฮยาอย่าฉีกมากแล้วกันถ้าฉีกมากตบไม่ได้
ตบหมดตบหมด แค่คลิปแค่คลิปแค่คลิปแล้วค่อยๆซ่อม object หน่อยเอ้ย object แล้วนะเว้ย
มีคิวกอดอยู่บนเล่นได้นะ
มองปะ
มาหน่อยตายตายเวอร์เวอร์
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป คิดว่าจะไปปิดอยู่คิดว่าไปปิดช่วยอยู่
เวอร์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 
โอเคตัวตัวตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไปกดตันพื้น
มาช่วยหน่อยมาช่วย
คิวกอดเซตใหม่เหรอเดี๋ยวนี้ทุกคนคือต้องเล่นเซตกันตายเหรอจดสิทธิบัตรได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ย
เป็นเพียงความ
เขาใช้กันหมดครับคุณแม่งไม่รู้อะไรหรอก
everything everything เซตกันตายเนี่ยโอ้ฮา
มันเปล่งประกาย
ฮาแน่แม่จ๋า
เออเหมือนฮายาจะเอียงขวา ถ้าจีบมีโอ้โหไม่เอียงละกลางหน้าแตกว่ะปล่อยเลย
โตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ลำ
อยากช่วยอยู่ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยขวาบนมันไอ้นี่อยู่
ไม่มีตันพื้นมาฆ่าได้ปะ ไม่ได้ต้องกลับไปกันกลาง เองโดนอะเด็กเนี่ย รีตำ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอ้พากันไปตายคู่ไปเลย ซื้อเวลาไหม ถามจริง
มันหาแล้วมันอยู่ในฟ้านะสามตัวสามตัวพี่
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ฮายายังไม่ล
เสร็จฉันละ บุกทะลวง อย่าพลาดโอกาสก่อนคลื่นกระทบหินเผาชีวิต
ำดึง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 
รอดรอดรอดมัวสองมัวสอง
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ฮายาน่าจะดาบวีคนะเมื่อกี้ฟันไม่เข้า
ด้วยกันก่อน
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะเพื่อนโผล่นะพี่อย่าเพิ่งโผล่นะ สี่ตัวสี่ตัวพี่พี่จะเดินแทงออกมา
บนแตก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 
สักวันหนึ่ง
ไม่บีบบอลที่ถ้าจิบไปเคลียร์บนนะเดี๋ยวเอากลางก็ได้ ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีฟิกไม่มีฟิก
รอบได้ปะล่ะ
โอ้โหรวบแม่งไม่ถึงนั้นนะเอ้ยเอากลางได้ปะวะฮายามันไปขวา สูงๆให้มันเจ็บที่ตรงกลาง
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เล่นเลยเดี๋ยวดาคาจิให้
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
เอารอเดียวรอเดียว
ไม่ตายแต่น่าจะเหลืองได้อยู่คาจิอะ
ไอฮายามาดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
คาจิเหลืองสไตล์เลยซากปลักหักพัง
เฮ้ยคิกซี่ฟิกคิกซี่ฟิกแล้ว
หลับยัง ตายตาย
ล้างล้างล้างสวยสวยสวยวายวายหมดไปหมดค่อยๆนะใครเจ็บดีเลย
ตาย ไอ้ทาจิรีอยู่เจ็บมาก
มันจะได้กลาง ยิงยิงเอ้ยทำไม โอเคโอเค object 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 เจเลียกบเล่นยากไหมเล่นยากอยู่ครับแต่ว่าวิธีเล่นก็คือพยายามให้ตะเลียมา skill หนึ่งก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปก็ได้นะ
ล่างหน้าแตกละ
เอ้ยต้องเจียนตีแล้ว มาแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอาของเอาของเอาของ ของได้ของได้ของได้ มาเสียตีเยอะละ
ให้ยาตันพื้นไปยังวะ
แล้วกดสามตามหรือสามก่อนอ๋อกดอะ อะไรอ่ะ พยายามไม่ทันพื้น
คลิปก่อนอยู่นี่
ต้องกดหนึ่งสองแล้วก็สามครับบางทีก็สามสองหนึ่งครับแล้วแต่เราเรียน skill ได้เลยนะ คือถ้าจะเอาแบบ skill
อ้าวมันได้เหรอ object
สองหายตัวด้วยคือต้องมี skill สามใช่ใช่มาได้มาได้ผมถึงฮะไงเมื่อกี้
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
What the fuck
เอามังกรแก้บ้างมาติดขวาเรารีบเบิร์ดทันอยู่ปะวะ
ควร เมื่อกี้อยู่นี่ต้องสองตัว
เอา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  รีบเอารีบเอาเดี๋ยวต้องไปเคลียร์บนไม่ไฟนะไม่ไฟนะ
ไปดักไปเคลียร์บอลให้ไปเคลียร์บอลให้ไปเคลียร์บอลให้
ไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ
หน้าปิดล่างดิ ตัวเดียวตัวเดียวจริงตัวเดียวจริงกองละ
มีเขียวด้วยเด็ก
ใช่ใช่ใช่
เสียเวลาไม่ทันละ นี่เราโผล่ล่างสามตับสามก็ได้กูดูทรงละ
น่าจะทัน
ไปโซนให้ เข้าเล่นเข้าเล่นไอตอนเล่นอ่ะผมว่าเราให้เอลสูกับไอไฮโดมันโป๊ะๆไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเราเข้าไป combo มันน่าจะยาก เข้าเล่นเรามีตัวโป๊กเยอะเดี๋ยวให้ตัวโป๊กมันเล่นกันไปก่อน โอเคเอาตีฮะละเดี๋ยวผมไปช่วยล่างนะผมไปช่วยล่าง แค่เคลียร์ก็ได้ไอที่เหลือเราอะเคลียร์ให้ข้างบนมันเล่นด้วยกันสองคนอะไหวข้างบนอะ
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ปล่อยเขาเลย มันเอียงล่างมันเอียงล่างมันเอียงล่าง ผมเห็นล่างน่าจะสี่ตัวนะล่าสุด
มันไม่กล้าเล่น
น่าจะกลับแล้วนะน่ากลับแล้วน่ากลับแล้ว
มันไม่กล้าเล่นมันไม่กล้าเล่น มันมีความกลัวในจิตใจนะเนี่ย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ใช่ใช่ เนี่ยเหมือนจะต้องเล่นขวาก่อนนะ
อือฮึ
มาบอดขวานะบอดขวานะสวยโอเค เนี่ยอยากซูมก็ซูม ตามไปเลย อัดขวาได้ปะขวามันมีทาจิปลาไหลอะ เดี๋ยวให้ปิงโซนให้ รอได้นะถ้ามันสูงเกินเดี๋ยวลดลงมา รอรอรอไม่ต้องรีบ ไม่ถึงนะ
ไม่ต้องเล่นพี่เล่นเอง
หน้าตายละ
ติดเคียวดิ
รอได้นะโอเคดึงมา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 
เคียวแม่งติดโคตรนานเลยเฮียว่าจะไม่ใช้ตันพื้นละ
สเต็ปไอ้นี่อะดิ เฮ้ยลองมาเช็ค
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันทิ้งดาร์ก ดีอยู่
ไม่ใช่มันไม่น่าตีมันไม่ตีเดี๋ยวรอพี่รี
พี่ลิงเขาไม่ได้เล่นนะตอนเนี้ย
รีเลือดรีเลือด
อ๋อรีเลือด รีอาคีไปดิ
ไหวปะวะ
ตาย อ่า
สวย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 
คุณจะมาล้วงผมคุณคือใครครับผม Allain ครับผม บ้าเปล่า
ไอ้ฮายาลำโอ้ฮายามันเอาเพื่อนเราอะฮายามันเอาหมด ฮายามันรีลำนะ
ตู้รีรันเหรอ
อืม ลำรับหมดรับหมดละ เราเรียกเราละ
ตายตายตาย มีเลือดครับ
ปล่อยแม่งไปก็ได้นะ หรือจะไม่ปล่อยผมมี
เดี๋ยวฆ่าให้เดี๋ยวฆ่าไปหาดักเลย
อติห้าวิอติห้าวิแม่งมันไปดาวมันทำอะไรไม่ได้
อ่ะกลัวกลัว
เฮ้ยพี่เห็นปะ มันมีอตินะฮายา
ใกล้มันมาเลย
ดึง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 
มันกล้าลำพี่ก็กล้าสวนอะ ฮะ
ดีนะเว้ย
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
พยายามมีเกิดมีเกียว
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
ตัวแบกมันนะดิ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมตบข้างมันเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวเอาเอสุไปวอร์ดก๊อตไว้อะมันไม่น่าตีหรอก โอเคชิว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 
หืม
มันตีเอาสแต็กกันดิ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวทาจิมันเข้ามาเอาสแต็กอะอีกรอบนึงเดี๋ยวก็เดี๋ยวไอ้นี่เลยไอ้นี่มาเลย
มีค่าแค่ไหน
เดี๋ยวรวบเดี๋ยวรวบแล้วก็ตีเอามันเจ็บอะเอ้ยมันเสียอันตีอะ ทาจิมันอยู่ข้างบนทาจิอยู่ข้างบนไอ้พี่จิไปเล่นขวาก็ได้นะ
สักวัน ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
พิกซี่ไม่อยู่เนี่ยตรงนั้น 4-5นะเว้ย
จริงๆเพจิจริงๆเพจจริงๆเพจิมันต้องไปเล่นขวาเว้ยไปกดให้มันแบบไปเพิ่มอีกอะ
เจ็ดอยู่
แล้วก็ให้ไฮโน่มันอยู่ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยหางยาวเสียเกิด
เฮ้ย อืมเฮ้ยมันรีติแล้วนะ
บีบมาอยู่อะ เล่นได้นะไฟอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ไฟได้ไฟได้มันติดขวา วันบีบนะ ใช่ใช่ใช่
ๆไอ้คริสเตียนติดแล้วค่อยๆนะมันเรียนติด
ไหวไหวหมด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 ดูหน่อย แม่จ๋าพ่อจ๋า อย่าแหลกจ้ะ
แล้วก่อนแล้วแล้วก่อนแล้ว
แล้วติดเคียวเลยนานนะ อืม
จบไหวเปล่าวะไม่น่าไหวปะ
ไหวไหวดูเลือดได้อย่าตีคลิปป่ะอย่าตีคลิปป่ะอย่าดูเลือด
ไม่ไหวก็ ไม่ไหวก็ตีกอดเอางั้นแหละ
เอาไงอะ
ไหวก็อัดได้เลย
มันเข้าสองทางอะ
หรือจะเอาป้อมออกก่อน มันได้แค่บาแหลกอะมันจบไม่ได้อะ
จบได้เอาทางด้านขวา ไม่ใช่เหรอ
อืมจบแล้วจบแล้วถ้าจะจบอะ
ตายละ
ไฟของไม่ทันอะไรวะ
เออ ประหลาดใจอะดิ เนี่ยอะไรไม่โหดจังวะ เมทฟิกไฟไฟเตอร์ฟิกยกไงแต่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมาเซนส์มันบอกอะดิ แต่มันไม่ควรมาคนเดียว <laughs>
ตายตายแล้วเมานะอันนี้ตายแล้วเมา
เล่นด้วยได้ครับคุณลี คุณลีเล่นด้วยคุณลีเล่นด้วย
เดี๋ยว เองเว้นเกมหนึ่งไอ้แคลรี่
ได้ครับผม
เดี๋ยวพี่ให้เล่นเดี๋ยวพี่ให้เล่นเชิญมาเชิญมา